บายดีพี่น้องพ้อกันอีกแล้วครับคือเก่าเหมือนเดิมอ่ะแมคโครมาถึงแล้ว หน้างาน เอาพี่กำนันไปเก็บตัวนั้นก่อนเราไปเก็บที่ทำงานเราก่อนเออเดี๋ยวให้เขาไปเก็บที่ทำงานเรา
พี่พี่สั่งงานไว้เลยทำตรงไหนสั่งไว้เลยก็อยู่ยันเย็นน่ะ
ครับ <laughs> เอามาเก็บงานที่เราจะทำก่อนโคมมาแล้วพี่น้องเออเดี๋ยวตามผมมาเดี๋ยวตามผมมาเดี๋ยวตามผมมาก็ได้
จ่ายไปละค่าน้ำเลยนะครับ
อ๋อเรียบร้อยแล้วเขาขอไว้สามบัตรนะ
เออไม่เป็นไรแล้ว
เออ
ได้เป็นได้หาพอแล้ว
เออเอาแม่โครมาทางนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวไปนั่นแหละบอกไปแล้ว
อ่ามาทางนี้ก่อนเอกของเรื่องมาแล้วพอดี <laughs> ไปเลยเดินไปเลยที่แรกว่าสิว่าเสียวนี้บัดนี้เลยง่ายไปหันก็เลยไปไปแตงหันก่อนเขาจะมาเก็บนี่มาแล้วพี่น้องครับพระเอกของงานมาแล้วไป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 เออมาเลยมาเลยนี่ลงยากนักเตี๋ยเก็บลงเลยบัดนี้ผมนี่โอ้ฝีมือพี่น้องเออไปเลยไปเลยไปมองหันก้อนมาเลยไปมองหันก้อน มองนี่ได้เคลียร์ป่ะนี่ เคลียร์ป่ะนี่ ผมนี่วะ
ดันดันมาลูกเกม
เรียนยังเลย ว่าแล้วก็จะไปแล้วปรับพายุหันให้ เอาเดี๋ยวให้งามเลยพี่น้องบัดนี้เอา สวยงามตามท้องเรื่องแล้วบัดนี้ เดี๋ยวมุมเดี๋ยวให้ให้แมคโครเขาเอาเกียร์ตัวนี้ออกให้น้ำพี่น้อง มันสิได้กว้างๆขึ้น เจ็บมุมให้แมคโครมาก็เจ็บมุมนี้ให้ก็เรียบร้อยตัวพี่น้องหมองอยู่หมองเศร้าครับ โอ้มาใส่งานคือเก่าหันไปทั้ง ไม่พี่น้องครับมือเศร้ารอรอโซนทั้งนี้ครับบัดนี้บ่ได้รอแล้ว ไม่ได้รอแล้ว หม้องจอดรถก็มีจอดพี่น้องหม้องจอดรถที่ เอฟ ซี แฟนคลับพี่น้องมาเที่ยวครับสถานที่ก็ ถือว่าหม้องเข้ามาหม้องจอดรถจอดลาก็กว้างขวางดีอยู่ครับ เปลี่ยนทางใหม่ หมู่บ้านทางนี้ก็บ่มีปัญหาดอกครับ คุยกับผู้ใหญ่บ้านเพราะว่าคนจัดทางปาแว่นเพิ่นเป็นสารวัตรกำนันอยู่นี่ครับเจ้าของพื้นที่ เรามาเคลียร์พื้นที่ตัวนี้ให้ แมคโครกับฝีมืออยู่เด้ เราเฮ็ดน้อยๆดอกแต่ว่าเฮ็ด เก็บนั่นเก็บนี่ดีๆ ตามกำลังเราแหล้วเนาะ อย่าลืมมาเด้อพี่น้องครับมื้อนี้วันหยุดครับวันพ่อแห่งชาติ วันพ่อวันที่ห้าธันวา ที่ก็ถือว่ากว้างขวางอยู่ หม้องอยู่หม้องเซาก็ถือว่าใช้ได้เลยล่ะพี่น้องครับ อายุก็สิเอารถมาอยู่บัดที่นี่ ออกมาจอดนำหมู่พี่ตัว เดี๋ยวให้แมคโครหน่อยเพิ่นเคลียร์พื้นที่ตัวนี้ให้ก่อนครับ เอาคลิปนี้ไปซ้ำสักวันได้พี่น้องเด้อนะครับเดี๋ยวติดตามตอนต่อไปครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับสำบายดีพี่น้อง